สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอยู่กันในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะและวันนี้นะคะมาเจอกันกับคุณครูพี่แอมนะคะโดยเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะเด็กๆก็จะเป็นเรื่องของแรงเหมือนเดิมค่ะแต่สำหรับวันนี้นะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อแรงเสียดทานค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเด็กๆมาดูในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตและระบุผลของแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ สามารถทดลองและสรุปผลเกี่ยวกับเกี่ยวกับแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้และนักเรียนให้ความสนใจและให้ความร่วมมือในการเรียนรู้นะคะก่อนอื่นเลยค่ะครูพี่แอมขอถามเด็กๆก่อนเลยนะคะว่าเด็กๆเคยไหมคะที่ว่าอยู่ๆเนี่ยเด็กๆลากกล่องหนังสือหรือว่ากล่องลังแล้วรู้สึกว่าการออกแรงลากเนี่ยค่ะมันทำให้วัตถุของเรามันมีน้ำหนักมากแล้วก็มันเกิดการเคลื่อนที่ไปได้ยากเคยไหมคะ อ่าการการเกิดแรงในลักษณะดังกล่าวอะค่ะที่ทำให้วัตถุของเราเกิดการเคลื่อนที่ไปได้ยากนะคะเวลาที่เราพยายามดันวัตถุในขณะที่มันติดอยู่กับผิวสัมผัสอีกหนึ่งชนิดนะคะลักษณะดังกล่าวค่ะเราจะเรียกว่าแรงเสียดทานนะคะอ่าแรงเสียดทานคืออะไร แรงเสียดทานนะคะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า friction นะคะก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชนิดโดยเป็นแรงที่ผิวของวัตถุหนึ่งพยายามที่จะต้านการเคลื่อนที่ของผิววัตถุอีกผิวหนึ่งและมีทิศทางตรงกันข้ามกับทิศทางของการเคลื่อนที่ของวัตถุค่ะตัวอย่างนะคะเช่น ในขณะที่เราปั่นจักรยานค่ะเด็กๆเราจะพบว่าเกิดการสัมผัสกันระหว่างผิวสัมผัสสองชนิดนั่นก็คือส่วนของล้อจักรยานนะคะแล้วก็ส่วนของพื้นพื้นผิวนะคะอ่าซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะการที่เกิดแรงเวลาเราพยายามปั่นจักรยานไปทางด้านหน้าค่ะเราจะพบว่าถึงแม้ล้อรถจะไปทางด้านหน้านะคะแต่มันจะมีแรงอีกแรงหนึ่งค่ะที่เราเรียกว่าแรงต้านหรือว่าแรงฝืดนะคะหรือว่าเป็นทางการว่าแรงเสียดทานเนี่ยจะมีทิศทางไปทางด้านหลังนะคะในขณะที่เราปั่นจักรยาน อ่าทิศทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปไปทางด้านหน้าแรงเสียดทานก็จะเกิดขึ้นด้านหลังซึ่งแสดงว่าการเกิดแรงเสียดทานค่ะจะเกิดขึ้นบริเวณส่วนของพื้นที่ผิวสัมผัสของสองชนิดด้วยกันนั่นก็คือส่วนของล้อจักรยานและก็ส่วนของพื้นผิวนั่นเองนะคะเด็กๆ อ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าผลของแรงเสียดทานที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่นิ่งและวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่จะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันนะคะ สำหรับกรณีแรกนะคะสำหรับแรงเสียดทานที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุที่อยู่นิ่งค่ะนั่นก็คือถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุใดที่อยู่นิ่งอยู่บนพื้นผิวชนิดหนึ่งให้มีการเคลื่อนที่ไปแรงเสียดทานก็จะต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นจึงมีผลทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ไปได้ยากตัวอย่างเช่นผู้ชายคนนี้นะคะพยายามที่จะออกแรงผลักตู้เย็นนะคะไปทางขวามือซึ่งตู้เย็นเนี่ยก็หยุดตอนแรกอะหยุดนิ่งอยู่กับที่แต่ผู้ชายคนนี้พยายามดันตู้เย็นนะคะให้ไปทางด้านขวาซึ่งการเกิดแรงเสียดทานเนี่ยผลของเขาก็จะทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ไปได้ยากนั่นเองค่ะเราจึงรู้สึกว่าตู้เย็นมีน้ำหนักแล้วก็มีการเคลื่อนที่ไปได้ช้า กรณีที่สองค่ะลักษณะของแรงเสียดทานที่มีผลต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่นะคะซึ่งเราพบว่าถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่แรงเสียดทานก็จะทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้ช้าลงหรือแทบจะหยุดการเคลื่อนที่เลยค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูในส่วนของกิจกรรมนะคะโดยกิจกรรมในที่นี้ก็จะอยู่ในหนังสือเรียนด้วยนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนหน้าที่ เก้าสิบหก แล้วก็ เก้าสิบเจ็ด นะคะเดี๋ยวเด็กๆดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะโดยกิจกรรมเรื่องของลักษณะของแรงเสียดทานนะคะมีจุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆสามารถระบุผลของแรงเสียดทานที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ซึ่งปัญหาในการทดลองในวันนี้นะคะเรามาทดลองกันว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ต้านแรงเสียดทานการเคลื่อนที่ของวัตถุจะเกิดขึ้นหรือไม่อ่าเด็กๆคิดว่าวัตถุจะเกิดการเคลื่อนที่หรือไม่คะ อ่านะคะถ้าได้คำตอบเราเอามาใส่ในช่องสมมติฐานเลยค่ะเด็กๆอาจจะบอกว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ต้านแรงเสียดทานการเคลื่อนที่ของวัตถุก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อ่าวิธีการทดลองของเรานะคะ ง่ายๆก็จะมีในส่วนของกล่องลังนะคะกล่องลังหนึ่งกล่องแล้วก็มีหนังสือยี่สิบเล่มนะคะโดยเริ่มต้นค่ะก็คือว่า อ่า การทดลองที่หนึ่งนะคะ คือให้เราเนี่ยใส่หนังสือทั้ง ยี่สิบ เล่มอะค่ะ ลงไปในกล่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกแรงแรงผลักค่ะ ออกแรงผลักนะ แล้วทีนี้เรารู้สึกว่าเป็นยังไงเอ่ย การเคลื่อนที่ของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ เราลองดูนะ ถัดมาการทดลองตอนที่สองค่ะ เราก็เปลี่ยนจากหนังสือ ยี่สิบ เล่มใช่ไหมคะ ใส่ไว้เพียงเล่มเดียวค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ออกแรงดันเหมือนเดิมค่ะ ออกแรงผลักแรงดันนะคะ กล่องใบนี้ให้เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า แล้วเราลองสังเกตดูค่ะว่าการเคลื่อนที่ของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ง่ายหรือว่ายากกว่าอันแรกนะคะ อ่า แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็มาบันทึกผลการทดลองกันนะคะ เด็กๆ โดยในผลการทดลองของเราก็มีอยู่สองช่องด้วยกันค่ะ ช่องที่หนึ่งนะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ยบอกลักษณะของการออกแรง กรณีที่เราดันกล่องที่มีหนังสือหนึ่งเล่มไปบนพื้นเรียบค่ะ เด็กๆคิดว่าการการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าการทดลองที่เกิดขึ้นเป็นยังไง อ่าเราอาจจะบอกว่าเราออกแรงดันกล่องไม่มากนะคะ และกล่องเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้าได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราพยายามที่จะดันกล่องที่มีหนังสือ ยี่สิบ เล่มไปทางด้านหน้าบ้างล่ะคะ เราจะรู้สึกเป็นยังไงคะ เปรียบเทียบกับการที่เราดันกล่องหนังสือหนึ่งเล่มบ้าง อ่าเราอาจจะบอกว่าเราออกแรงดันกล่องเนี่ยโดยใช้แรงมากกว่าเดิมใช่ไหมคะ กล่องถึงจะเคลื่อนที่อ่าซึ่งลักษณะดังกล่าวค่ะ แสดงว่าจะต้องมีการเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานแล้วนะคะอ่าซึ่งการวาดรูปนะคะ เราอาจจะวาดรูปได้ตามนี้เลยค่ะ มีกล่องลังใช่ไหมคะ วางอยู่บนพื้นเรียบ ซึ่งเราพยายามที่จะออกแรงดันกล่องไปทางด้านหน้า หรือว่าทางทิศทางขวามือนะคะ เราพบว่ากล่องก็จะเคลื่อนที่ไปทางเดียวกันกับที่มีการกระทำต่อวัตถุก็คือไปทางขวามือ แต่ในขณะเดียวกัน การดันกล่องของเราเนี่ยมันจะยากหรือว่ามันจะง่าย มันก็ย่อมขึ้นอยู่กับน้ำหนักของกล่องด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ถ้าเกิดน้ำหนักของกล่องมาก แสดงว่าเราออกแรงมาก ซึ่งส่งผลทำให้ระหว่างผิวสัมผัสสอง สองชนิดนี้ค่ะ ก็คือกล่องลังกับพื้นนะคะ มันจะเกิดแรงเสียดทานระหว่างกันมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะเด็กๆอ่าซึ่งจากลักษณะดังกล่าวนะคะ ให้เด็กๆมาสรุปผลการทดลองด้วยตนเองนะคะ ในหนังสือหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ลองสรุปผลดูนะคะว่าแรงเสียดทานเนี่ยมีผลต่อการออกแรงของวัตถุยังไง ทำไมวัตถุถึงเคลื่อนที่ได้ได้ง่าย ทำไมวัตถุถึงเคลื่อนที่ได้ยากนะคะ เด็กๆเนี่ยก็ลองสรุปผลการทดลองเอาไว้ใต้ตารางนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนี้นะคะเด็กๆก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าการเกิดแรงเสียดทานเนี่ยเป็นแรงที่เราเรียกว่าแรงต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ โดยจะเกิดขึ้นบริเวณของผิวสัมผัสสองชนิดนะคะอ่าซึ่งเราจะพบว่าการเกิดแรงเสียดทานเนี่ยจะทำให้วัตถุเหล่านี้สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้ยากนะคะ หรือว่าทำให้เกิดความฝืดได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราค่อยมาต่อในส่วนของประโยชน์แล้วก็ในส่วนของของโทษของแรงเสียดทานกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะครูพี่แอมฝากการบ้านให้เด็กๆทบทวนนะคะ ในหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ในกิจกรรมพัฒนาทักษะเรื่องลักษณะของแรงเสียดทาน หน้าที่ เก้าสิบหก หน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะเด็กๆคะครูพี่แอมฝากงานที่ค้างมาทั้งหมดด้วยนะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปทำการบ้านที่ค้างมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเดี๋ยวครูประจำชั้นเนี่ยเขาก็จะทยอยเรียกเก็บนะ เราจะได้ไม่มีงานค้างเยอะนะคะ แล้วก็หมั่นทบทวนหมั่นทบทวนตำราเรียนสม่ำเสมอนะคะอ่าสำหรับวันนี้ค่ะครูพี่แอมก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ